มาดูกลุ่มทางด้านจิตวิทยากันบ้างนะครับสำหรับแนวโน้มคะแนน นะครับ Admission ปี 56 ปีนี้นะครับสำหรับมาเบอร์หนึ่งเลยนะครับก็คือจิตวิทยาจุฬานะครับคะแนนอยู่ที่ 78% นะครับสูงมากๆเลยนะครับรองลงมาก็จะเป็นของที่ธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็จะเป็นที่มศว แล้วก็ตามด้วยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับคะแนนก็จะไล่ลงมานะครับ78 นี่ถือว่ากระโดดขึ้นมาสูงมากๆนะครับรองลงมาก็จะเป็นที่ธรรมศาสตร์อยู่ประมาณสัก70นะครับตัวนี้เป็นรับรวมนะครับมีหลายกลุ่มด้วยกันนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นที่มศวนะครับ แล้วก็ เป็นที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็อยู่ประมาณสัก 69% ของกลุ่มคณะด้านจิตวิทยานะครับแนวโน้มคะแนนขึ้นทุกปี นะครับเนื่องจากว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอบนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนองค์ประกอบบ้างในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับทำให้แนวโน้มของคะแนนสูงขึ้นนะครับ ส่วนตัวที่น่าจับตามองนะครับก็คือที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ปีก่อนนู้น 61 ขึ้นมา 66 นะครับปีที่แล้วตกลงไปอยู่ที่ 58 นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้คาดการณ์ว่าขึ้นอย่างแน่นอนนะครับใครมีประมาณ 58-59% แล้วเลือกคณะนี้ไว้เป็นอันดับที่ 4 สุดท้ายนะครับก็ถือว่าเสี่ยงอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เราคาดการณ์ไว้ว่าคะแนน ของจิตวิทยาที่ศิลปากรนะครับจะอยู่ที่ 64% นะครับ นะฮะ นอกจากนั้นก็จะเป็นของมหาวิทยาลัยอื่นๆนะครับก็จะมีที่มหาวิทยาลัยบูรพานะครับอยู่ประมาณ 62 นะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรอยู่ 58 นะครับม.บูรพาอีกเหมือนกันเป็นภาคพิเศษนะครับอยู่ที่ 58 นะครับ แล้วก็จะมีอย่างเช่นที่ สารคามนะครับมหาวิทยาลัยสารคามนะครับอยู่ที่ประมาณ 52 มหาวิทยาลัยเกษตรอยู่ประมาณ 49 นะครับ แล้วก็ที่มอ.นะครับปัตตานีนะครับอยู่ที่ประมาณ 46% นะครับทั้งนี้ลองประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับในโปรแกรม EZ แล้วก็ EZ Plus นะครับโปรแกรม EZ ก็ ez.eduzone.com นะครับส่วน EZ Plus ก็ ezplusonline.com นะครับก็ลองเข้าไปดูทั้ง2กลุ่มนะครับ